สวัสดีครับพบกับช่อง Ble Channel นะครับวันนี้ก็จะเพื่อพาเพื่อนๆนะครับมาชมในส่วนของห้าไม้มงคลนะครับเรียกทรัพย์นะครับปลูกไว้ปังมีตังเหลือแน่นอนนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับก็คือจะเป็นต้นรวยไม่เลิกนะครับว่านต้นรวยไม่เลิกนะครับถือว่าเป็นพืชที่มีความเป็นสิริมงคลนะครับช่วยเสริมโชคลาภให้แก่ผู้ที่ปลูกนะครับหรือว่าผู้ที่มีการเพาะไว้ที่บ้านนะครับสำหรับคนไทยในสมัยโบราณนะครับมีความเชื่อว่าว่านรวยไม่เลิกนะครับจะช่วยส่งเสริมความรวยนะครับส่งเสริมโชคลาภสามารถเรียกเงินเรียกทองนะครับรวมถึงกิจการการงานการค้าขายนะครับให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งมากยิ่งขึ้นนะครับโดยนิยมปลูกเป็นไม้ประดับเป็นกระถางนะครับตั้งไว้หน้าบ้านหรือว่าในอาคารนะครับเหมาะสำหรับกลุ่มที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านักธุรกิจนะครับหรือว่าคนที่มีความสนใจในด้านต้นไม้นะครับสำหรับการปลูกและเวลารดน้ำนะครับอาจจะมีการตั้งนะโมสามจบนะครับแล้วก็ต้องคาถามหาลาโภโหตุพวันตุเมนะครับซึ่งเป็นต้นไม้ล้มลุกอายุหลายปีนะครับเป็นไม้หวัดอวบหนามลำต้นใต้ดินมีลักษณะหัวคล้ายกับหัวหอมนะครับเหมาะที่จะปลูกในกระถางนะครับแล้วก็มีความเชื่อว่าสามารถนำความร่ำรวยมาสู่ผู้ปลูกได้แน่นอนนะครับลำดับที่สองนะครับเป็นต้นเศรษฐีพันล้านนะครับเป็นไม้มงคลที่เสริมเกี่ยวกับเรื่องเงินทองนะครับโดยจะมีการแปลเปลี่ยนความตามคุณสมบัติในด้านการเสริมสิริมงคลนะครับไปตามเจ้าของบ้านซึ่งเชื่อกันว่าถ้าปลูกไว้ในเขตบ้านที่มีการอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ต้นไม้ชนิดนี้จะช่วยเพิ่มความมั่นคงให้กับฐานะของสมาชิกในครอบครัวทำสิ่งใดที่เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองก็จะไม่ติดขัดนะครับหรือว่าถ้าเกิดเราจะทำอาชีพเกี่ยวกับการจับเงินจับทองนะครับเช่นพนักงานธนาคารหรือว่าค้าขายเนี่ยเงินก็จะมามากเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่นิยมปลูกเศรษฐีพันล้านนะครับก็จะช่วยเสริมในเรื่องของการค้าขายทำให้เจริญก้าวหน้านะครับมากยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับแล้วก็ผู้ปลูกก็จะมีโชคลาภเข้ามาหาในตัวไม่ขาดสายนะครับไม่ว่าเป็นโชคลาภแบบลาภลอยถูกหวยหรือว่าลาภจากคนที่รู้จักเอามาให้แบบนี้เป็นต้นนะครับต่อไปลำดับที่สามเป็นต้นเศรษฐีกอบทรัพย์นะครับคือเป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปีเหมือนกันนะครับคาดว่าจะเป็นการกลายพันธุ์มาจากชุนเช่านะครับเป็นไม้เสี่ยงทายที่เชื่อกันว่าหากปลูกแล้วใบม้วนเป็นหลอดจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับและก็จะร่ำรวยเงินทองเป็นไม้ล้มลุกนะครับซึ่งมีลักษณะเป็นใบเดี่ยวเรียงบนสลับกันไปนะครับประมาณ ส ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เซนนะครับยาวประมาณ สิบห้าถึงสามสิบห้า เซนนะครับลักษณะทั่วไปคล้ายกับต้นชุนเช่านะครับแตกต่างกันที่ปลายใบแหลมและม้วนเข้าหาตะกันนะครับถือว่าเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นไม้เศรษฐีกอบทรัพย์นะครับก็คือปลูกแล้วก็จะมีทรัพย์เข้ามาเยอะแยะเลยนะครับลำดับที่สี่นะครับเป็นต้นเงินไหลมานะครับสำหรับต้นเงินไหลมาแล้วนะครับสำหรับคนที่ปลูกไว้ในบ้านก็จะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะครับสร้างความร่ำรวยให้แก่เจ้าของสามารถทำให้เงินทองไหลมาสู่บ้านสู่คนที่อาศัยอยู่นะครับทำให้เกิดความมั่งมีสีสุขนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดพันไม้มงคลที่มีนามไพเราะและเป็นที่ปรารถนาของใครๆนะครับสำหรับที่จะมาปลูกแล้วก็ช่วยเสริมสร้างความความเป็นเสน่ห์แก่บ้านหรือว่าผู้อยู่อาศัยนะครับโดยลักษณะของต้นเงินไหลมาก็จะมีรูปทรงลักษณะใบเป็นสีสันสวยงามนะครับเป็นที่สุดยอดของไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งนะครับที่มีความนิยมไม่เสื่อมคลายแล้วก็ทุกๆร้านก็มักจะมีต้นนี้ปลูกไว้หน้าบ้านหน้าร้านด้วยเช่นกันนะครับลำดับสุดท้ายลำดับที่ห้านะครับเป็นต้นเศรษฐีน้ำเต้าทองนะครับเรื่องของความสิริมงคลเรียกเงินเรียกทองนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเพราะชื่อก็คือเศรษฐีน้ำเต้าทองนะครับสามารถเก็บเงินเก็บทองได้เป็นอย่างดีเป็นว่านมงคลที่เชื่อว่าหากมีปลูกไว้ที่บ้านใดนะครับเงินทองก็จะมีใช้ไม่ขาดมือนะครับทางด้านเมตตามหานิยมก็คือนิยมปลูกไว้หน้าบ้านนะครับจะเป็นการเรียกลูกค้าเข้าบ้านเข้าร้านได้เยอะมากนะครับซึ่งสำหรับต้นเศรษฐีน้ำเต้าทองนะครับเป็นต้นไม้ลักษณะมีความสูง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนนะครับเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับกันนะครับกว้างประมาณ สามถึงห้า เซนนะครับดอกก็อาจจะมีเป็นช่อนะครับซอกตามใบกึ่งกลางลำต้นนะครับซึ่งเป็นไม้ที่นิยมชอบเลี้ยงในลักษณะที่แบบเป็นแสงรำไรนะครับขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลนะครับปลูกแล้วปังเรียกทรัพย์มีตังเหลือใช้นะครับวันนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ